เพลาท้ายเส้นนี้นะครับ เป็นเพลาท้าย DAIHATSU S200 นะครับ จัดส่งลูกค้าจังหวัดนราธิวาสนะครับ เพลาท้ายรุ่นนี้นะครับ ระยะห่างรูน็อตวัดกึ่งกลางรูน็อตถึงกึ่งกลางรูน็อตจะเป็นแบบสี่รูหนึ่งร้อยนะครับ ด้านในของดุมเบรกนะครับ มีผ้าเบรกและแม่ปั๊มเบรกตามสภาพเก่าญี่ปุ่นติดไปให้เรียบร้อยนะครับ ให้ดูสภาพโดยรวมของเพลานะครับ เพลาสวยไม่มีรอยผุนะครับ เพลาท้ายตัวนี้เป็นเพลาท้ายแบบใช้แหนบนะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทางร้านก็มีสายเบรกมือติดไปให้นะครับ ลูกค้าสามารถไปต่อคันหนึ่งเบรกมือเพื่อใช้งานได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าลูกค้ายังไม่ต้องการใช้ก็สามารถมัดเก็บไว้แบบนี้ได้นะครับ แป้นฝั่งเพลานะครับ ทางร้านขันน็อตยึดติดไปให้เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะครับจำนวนของลูกเฟืองทางร้านจะไม่ได้ถอดนับให้นะครับ ก่อนจัดส่งทางร้านจะถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกก่อนเพื่อความสะดวกในการจัดส่งนะครับ ลูกค้าอย่าลืมเติมน้ำมันเฟืองท้ายประมาณหนึ่งลิตรก่อนใช้งานนะครับ ตัวเพลาก็จะมีแป๊บเบรกน้ำมันติดไปให้แบบนี้นะครับ ลูกค้าก็สามารถไปเดินเบรกระบบน้ำมันใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวหมุนให้ดูการทำงานของเพลานะครับ หมุนลื่นทำงานได้ปกติไม่มีติดขัดนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถทักแชททางร้านได้เลยครับ ทางร้านสามารถจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศครับ